Two สวัสดีครับ ตามคำสัญญาครับ ตามคำเรียกร้องของพี่น้องปองไป นะครับมื้อนี้พาชมกับ มาตินนะครับมื้อนี้พาชมมาตินอย่างเดียวนะครับ มาตินสี่รุ่นสี่แบบ นะครับ รุ่นที่ได้รับความนิยม ยอดฮิตนะครับ กับที่ร้านบันเทิงซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ อ่ามาติน ตอนนี้มีขายอยู่สามรุ่นนะครับสามรุ่นสามแบบ นะครับสามรุ่นสามแบบพาพี่น้องปองไปเบิ้งนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ อ่ามื้อนี้ โอกาสดีนะครับพาพี่น้องได้ส้มนะครับ หลายคนสงสัยและก็อยากเบิ้งนะครับว่า มาตินซีรุ่นนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นสีฟ้าสีทองนะครับข้าป่าสีทอง ข้าป่าสีฟ้านะครับ แล้วก็ข้าป่าสองสั้นนะครับ เป็นรุ่น สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ต่างกันอย่างไรคนว่า นะครับ บางคนถามมานะครับ ต่างกันอย่างไรคนนี้แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นรุ่น สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ จานแนบนี้ก็กวนตลอด <laughs> ตลอดสด ช่างๆนะครับ มาถึงแล้วฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดแชร์กดแชร์ให้กับพี่น้องป้องไปนะครับอ่าช่วงช่วงก้อนสีเบิ้งหนังอ่าหนังนะครับ เบิ้งขายยาก่อนนะครับ <laughs> ถือโอกาสขายยาก่อน ตัวนี้นะครับเป็นกระเป๋า กระเป๋าไม้นะครับไมโครเทคตองสามกระเป๋าไม้ซื่อๆดินะครับ ใส่บอร์ดไฟได้ใส่ไม้ได้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาท นะครับ ตัวนี้ขายสี่ร้อยบาทรวมส่งให้นะครับ สี่ร้อยบาทรวมส่ง นี่เพิ่งแกะไม่ออกนะครับ เพิ่งแกะไม่ออก ตัวนี้ขายสี่ร้อยบาทรวมส่ง ใส่บอร์ดไฟ ดิสโก้สองสี่ศูนย์ใส่บอร์ดไฟใส่ไม้ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงนะครับ เกี่ยวกับเครื่องเสียงได้นะครับนี่ นะครับ <coughs> ที่น้อง ผู้ใด เอาไปใส่การใช้งานนะครับ หรือว่าใส่แบงค์พันก็ได้นะครับใส่เต็มนี้ก็สิได้ว่าง สิบสองล้านหมดแล้วเนาะนะครับอ่าตัวนี้นะครับตัวใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งแกะใหม่ๆเลย เพิ่งแกะ สี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับสี่ร้อยบาทรวมส่ง นะครับ ทักแชทเข้ามาสวัสดีจานแจงกี้นะครับ สวัสดีสามสิบห้าท่านนะครับอ่าอ่าก่อนก่อนสิชมใส่ในของมาตินนะครับก่อนสิเบิ้งงูเนาะนะครับสิปล่อยงูกะ ขออนุญาตขายยาก่อน <laughs> หมอลำดาวรุ่ง หมอลำดาวรุ่งอีสาน สนับสนุนโดยร้านบันเทิงซาวว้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 าวตัวนี้นะครับขายอยู่สี่ร้อยบาทนะครับ พี่น้องครับ อ่าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งไส้ในของมาตินนะครับมาตินสี่รุ่นสี่แบบนะครับที่ร้านนะครับที่ร้านบันเทิงซาวด์นี่ละนะครับมีขายมื้อนี้สิบ่ขายหลายอย่างเด้สิขายแค่อ่ามาตินนะครับ สิพาเบิ่งซื่อๆบ่ว่าขายดอก เพราะว่าหาเทื่อเพิ่นบ่ทันได้พร้อมที่จะซื้อก็ก็บ่ได้ว่ากันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเพิ่นก็ถามมาหลายนะครับถามมาหลายว่าไส้ในเป็นจังไดแน่นะครับแต่ละรุ่นเอาผู้ใดเบิ่งบ่ทันแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับแคปหน้าจอไว้สวัสดีบ่าวแมนออดิโอนะครับโตฮอดไปน้อบ่าวแมนนะครับสวัสดีอาจารย์เอกซาวสวัสดีภัทรพงษ์ซาว อาจารย์อ้วนทางกมลไสยด้วยนะครับ มาที่นี่ อ่าสิพาพี่น้องเบิงสากลนะครับเบิงตัวแรกนี่ก็จะเป็นอ่าตัวข้าป่าสีทองนะครับ คาปาสีทองเราจะไม่ตัดสินใจนะครับว่า เราจะไม่ตัดสินว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนแต่ว่าตัวนี้คือซี่ตัวนี่เป็นมาตินที่ทางร้านคัดเลือกที่จะเอามาลงขายนะครับ มาให้พี่ให้น้องได้ใส่นะครับแล้วก็ลูกค้าที่เอาไปนะครับลูกค้าที่เอาไปแล้วนี่เพิ่นยืนยันแล้วก็ confirm มาว่าใช้ดีใช้ดีจริงๆ นะจะบอกให้นะครับเพิ่นว่านะครับตัวนี้มีทั้งหมดสี่รุ่นนะครับที่เอามาขายจริงๆมาตินมีหลายกว่านี้นะครับมีรุ่นข้าป่าดำก็มีข้าป่าสีขาวก็มีนะครับแล้วก็มีรุ่นสีฟ้าห่างๆกากๆก็มีนะครับ <laughs> นะครับมีหลายรุ่นนี่เลยนะครับอ่ามาตินนะครับแต่ว่าที่ร้านมีขายก็จะมีแค่สี่รุ่นนี้นะครับสี่รุ่นนี้นะครับอ่าเพราะว่าสิเป็นตัวนี้นะครับอ่าคาปาสีทองนะครับคาปาสีทองนะครับตัวนี้จะเป็น อ่าคาไฟสอง สองหมื่นสองนะครับสองหมื่นสอง พันไมโครฟารัด ที่ร้อยโวลต์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีสิบหกลูกนะครับมีทั้งหมดสิบหกลูกนี่นะครับดูไส้ในกันชัดๆจะๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าบ่มีหม่องไหนมาแกะให้เบิ่งคักปานนี้นะครับมีแต่โฆษณาขายเปล่าๆแต่ว่า บ่มีไผมาแกะให้เบิ่งดอกนะครับนี่นะครับหม้อแปลงก็ตัวนี้ลูกใหญ่นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่อ่าเต็ม เต็มคาราเบลเลยทีเดียวเชียวนะครับขับสิบแปดช่องละสองได้สบายๆเลยนะครับสำหรับ มาตินตัวนี้สีทองนะครับสนใจหรือว่า พี่น้องมีปัญหากับการใช้นะครับเรื่องเล่าของมาตินนะครับสามารถที่จะทักมาสอบถามได้นะครับบ่ว่าสิซื้ออยู่อยู่ร้านนี้หรือว่าซื้ออยู่ไสก็สร้างนะครับพี่น้องสามารถที่จะสอบถามการใช้งานได้นะครับแล้วก็มีคลิป การใช้งานนะครับปัญหาการใช้งานออกให้ชมเรื่อยๆนะครับจากร้านบันเทิงซาวนี่แหละโดยผู้ขาบักราบาวบันเทิงปู้นะครับอ่าตัวนี้บัตรที่นี่ทัดมากก็จะเป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าก็จะเป็นเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ เอ็ม ดี ก็คือ Amanda Audio นะครับอาจจะเฮ็ดอยู่คนละโรงงานเนาะนะครับส่วนเนื้องานก็สิประมาณนี้นะครับอ่างานดีนะครับตัวนี้งานดี นะครับเป็นตัวแรกๆที่ทางร้านเอาเข้ามาขายนะครับ อ่าสวัสดีครับฮอดแล้วครับใส่สองงานแล้ว <laughs> คือไว้แต่ สวัสดีอาจารย์วินโยนะครับ สวัสดีคมซาว ผู้บ่าวทางหนองกรุงศรีด้วยนะครับ แล้วก็มิตรเจริญแอร์แอนด์เซอร์วิสนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเบื้องใดนะครับ ตัวนี้ หม้อแปลงนะครับ จะสีบ่ใหญ่ปานใดนะครับกับสีบ่ซ้ำตัว สีทองนะครับ ตัวสีทองหม้อแปลงจะเต็มกว่านะครับ ตัวนี้ค่าไฟ จะเป็นเท่าใดล่ะนี่ จักซับมันวางไหนนะครับซับว่าภาษาช่างเขากระเบื้องเอานะครับคอยเป็นตะพ่อค้าอย่างเดียวนะครับตัวนี้หม้อแปลงจะลูก ไม่ใหญ่เท่าตัวสีทองนะครับ สีทอง แต่ว่าอุปกรณ์อย่างอื่นจะเท่ากันหมดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับสำหรับตัวคาปาสีทองนะครับ สีทองกับสีสีฟ้านะครับ สีฟ้า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนอะไรอย่างอื่นนะครับบ่ว่าสิเป็นบอร์ดบ่ว่าสิเป็น ตัวค่าป่านะครับ ค่าไฟซ้ำกัน นะครับ พี่น้องครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับสำหรับสีฟ้านะครับเบื้องใส่ในเอาเลยนะครับใส่ในเลยมีปลายทางบอบอมีนะครับมีแตะโอนตอนนี้ผมก็ขายบ่ทันนะครับเมืองสั่งมาอย่างละสิบ สิบสอง สิบ สิบห้าจังซี่ก็ขายบ่ทันนะครับ โอ้บ่แม่น สั่งบ่ทันนะครับบ่แม่นขายบ่ทัน <laughs> ขายดีนะครับตัวนี้ขายดีสำหรับมาตินสองรุ่นนะครับสองรุ่นนี้ ที่ร้าน เอามานานแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าเอาไปใช้ผลตอบรับดีมากนะครับสำหรับ มาตินสีฟ้าแล้วก็สีทองเนาะนะครับ เอาไปแลกได้บ่ได้ครับอยู่ร้านรับแลกเด้อนะครับ ประกาศหาพี่หาน้องป้องไปมิตรรักแฟนเพลงสุขสุขคนสุหมองสุพอ พี่น้องอยากได้นะครับ อยากได้ไปใส่การใช้งานนะครับเอาแอมมาแลกมาเทิร์นเอานะครับ มาตีแลกตีเทิร์นจังเมื่อกี้เพิ่นเอาเอาแลกมาแลกเอา เอาชุดแลกมาแลกเอา ของกะได้เงินทอนเมื่อพร้อมนะครับบางคนก็ได้เงินทอนเมื่อพร้อมนะครับบางคนก็ได้เติมเล็กๆน้อยๆนะครับใครกลัวเอาไว้ให้เมียจมหมดนะครับ บางทีจมเมียจ่ายหลายเมียก็จมหลายนะครับ อันคันจ่ายหน่อยเมียก็บ่จมเมียก็ย่องคันได้เงินคืน <laughs> เอาไปแลกก็ได้นะครับ อาจารย์บาเลิฟนะครับแล้วก็อาจารย์อเนกนินเขียวนะครับ power มาตินราคากี่บาทครับ ตัวสีทอง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ไปฮอดแล้วเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ สีฟ้า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย มาตัวนี้ถัดมาตัวนี้นะครับ เป็นคาปาสองชั้นนะครับ คาปาสองชั้นหม้อแปลงเต็ม นี่หม้อแปลงเต็ม ลวดเส้นใหญ่เบิ้งลวดพุ่นนะ นะครับ ตัวนี้ลวดจะเส้นใหญ่กว่าตัวตัวตัวสีฟ้ากับสีทองนะครับ นะครับ ข้อแตกต่างนะครับ เปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ้งนะครับ อ่าตัวนี้สี สี ตัวเส้นลวดจะจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ คาปาก็สิเป็นคาปาสองสั้นนะครับ จะเป็นลูกลูกเล็กแต่ว่าเป็นคาปาสองชั้นนะครับ อ่าเป็นค่าเท่าใดล่ะค่ามัน แปด พันสอง ไมโคร เก้าสิบโวลต์นะครับ แปดพันสอง ไมโครเก้าสิบโวลต์นะครับตัวนี้เป็นคาปาสองชั้นนะครับอ่ามีทั้งหมดสามสิบสองลูกคาปา นะครับ นี่นะครับ สวัสดีอาจารย์เบิร์สซาว นะครับมหาสารคามนะครับสนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามดูก่อนได้นะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับอ่าแล้วก็ผู้ใดไปเสนอขาย ถ้ามีคนไปเสนอขายไม่ต้องซื้อนะครับแต่คนไปเสนอขายไม่ต้องซื้อเพราะว่าที่ร้านจะไม่เสนอขาย นะครับนอกจากลูกค้าทักมาถามก่อนนะครับถึงจะเสนอขายเพราะว่าที่ร้านเราไม่ไปเสนอขายให้กับใครๆใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าผู้ใดไปเสนอขายก็แสดงว่านั่นแหละครับโจรนะครับ นี่นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นรุ่นหม้อแปลงเต็มแล้วก็เส้นลวดใหญ่นะครับบางคนถามมานะครับว่า อ่าต่างกันยังไงแต่ละรุ่นนะครับว่าท่านเคยเห็นนี่นะครับเอามาให้ชมกันแล้วนะครับมาชมกันแล้วจะจะกันเลยนะครับ นี่นะครับสามตัวครับพี่น้องเบิ้งสามตัวก่อนนะครับเบิ้งสามตัวก่อนมานี่ตัวที่สี่นี่เป็นรุ่นรุ่นสี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับสี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ตัวนี้จะพักไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราจะขายยาก่อนนะครับ <laughs> ตัวนี้ครับสี่ร้อยบาทครับเป็นกล่องไม้ นะครับผู้ใดเข้ามาทีหลังนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับเป็นกล่องไม้ใหม่ๆเลยใส่บอร์ดไฟได้ใส่อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าใช้ ใส่ไม้กวางก็ได้นะครับไว้ถ้าไปเสี่ยงเหล่าก็ดีนะครับตัวนี้ นำงานเจ้าภาพก็เสี่ยงเหล่าไว้ได้สองสามขวดอยู่เด้นะครับ ก็ <laughs> พอได้ค่านี่ขึ้นอยู่ สี่ร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับเป็นกล่องไม้ใหม่ๆนะครับเพิ่งแกะออกนะครับใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยทีเดียวเชียวนะครับเป็นกล่องอลูมิเนียมของไมโครเทคตองสามนะครับอ่า นี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทโอเคครับใครจะรับก็ทักแชทเข้ามาก็แล้วกันนะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาสวัสดีอาจารย์โยธินสวัสดีอาจารย์ระดามิวสิกนะครับ วันที่สี่ที่เขาไปล้านครับอาจารย์ไนท์นิชาได้เลยครับผมเข้ามาเลยทาดาโปแปดตอนนี้ไม่มีสวัสดีเสียสราวุธ นะครับ มาที่นี่ตัวสุดท้ายก็สิเป็น ในส่วนของ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงเต็มเช่นเดียวกันนะครับเป็นค่าป่าสองสั้นนะครับเป็นค่าป่าสองสั้นผู้ลังคนว่าบ่เคยเห็นค่าป่าสองสั้นเป็นแบบดาว
ขายตะกล้องไม่บ่ได้ขายไม่
ผู้ใดเรามาถามสื่อไหม ขายแต่กล่องนะครับสี่ร้อยโอ้ยสมพอถือโจรมันตัวดูดอกเนาะ สี่ร้อยนี่ได้แต่กล่องเปล่าเด้อครับเด้อกล่องใส่นะครับ ยังมาถามเอาไหม <laughs> บ่มีขายดิ อันนี้เป็นคาปาสองชั้นนะครับ ตัวนี้เป็นคาปาสองชั้นเส้นเดียวกันสองชั้นนะสองชั้นเส้นเดียวกันนะครับสำหรับ อ่า สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ กับ สี่สาม อันนี้เป็น สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับ สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เป็นคาปาสองชั้นนี่ชั้นหนึ่งชั้นสองอยู่ตามตามพุ่นนะครับพุ่นเห็นบ่ นี่นะครับ ตัวนี้แรงนะครับ ตัวนี้แรงตามที่สเปค อ่าเซลเขาบอกมานะครับสองตัวนี้ขับ สิบแปด แบบอิ่มๆแบบมหาศาลนะครับอ่ากล้องกะสี กล่องตัวแอมก็จะยาวกว่ารุ่น สีทองกับสีฟ้าเล็กน้อยนะครับนี่เบิ้ง สังเกตเบิ้งนะครับ นี่นะครับ กล้องก็สียาวกว่านะครับกล้องยาวกว่าลึกกว่าจังหน่อยนะครับ สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ แล้วก็ สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น อ่าทรานซิสเตอร์ยี่ห้อเซงเกียนบ่เขาเอิ้น ข่อยก็อ่านบ่ค่อยออกดอก เขาก็ว่าจังซั่นละ นะครับ ตัวนี้เป็นของ ทรานซิสเตอร์ของเซงเกียนนะครับ นี่นะครับ งานดีนะครับ งานดีบ่สเปซสปาเด้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมาตินเนี่ยมันมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับพี่น้องครับ หลายรุ่นหลายแบบนะครับ ถ้าผู้ใดสิซื้อสิขายก็ต้องเช็คเบิ่งดีๆนะครับ เช็คเบิ่งดีๆนะครับ ในเรื่องเล่าของสเปค แล้วก็ในเรื่องเล่าของอ่ากงานนะครับ เนื้องานของแต่ละเครื่องสิบ่คือกัน นะครับผมกะตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ตัว สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หม้อแปลงเต็มหม้อแปลงใหญ่ นะครับ เส้นลวดใหญ่ ตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ เอาไปขับเบส สิบแปด นิ้วช่องละ สองได้สบายๆแบบอิ่มๆเด็ดๆเลย ส่วนตัวน้อยลงมาอีกนะครับก็สิเป็นรุ่นคาปาสั้นเดียวนะครับ เป็นของเอ่อ มาตินสีฟ้านะครับ มาตินสีฟ้า ตัวนี้ เส้นลวดหม้อแปลงจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ เล็กกว่า แต่ว่า พวกงานต่างๆนี่เนียบนะครับ เนียบเลยนะครับ เบิ้งนะครับพี่น้อง ตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ การตอบรับจากลูกค้านะครับ หรือว่าการใช้งานนะครับ พี่น้องสามารถที่จะเบิ้งในหน้าเฟซได้นะครับ แนะนำการต่อสายลำโพงนะครับ สายลำโพงควรจะต่อเป็น หนึ่งบวกหนึ่งลบนะครับ ควรจะต่อเป็นหนึ่งบวกหนึ่งลบเท่านั้นนะครับ ไม่ควรเอาไปค่อมกัน นะครับ ไปควรเอาไปค่อมกัน แล้วก็การใช้งานนะครับ <coughs> ใช้งานมาติน พี่น้องอยากใส่มันเต็มประสิทธิภาพ
เครื่องก็ยังสูบเดียวรถได้
ฮะ
เครื่องก็ยังสูบเดียว ผมถามมัน
จากเด้อ อ่า ตัวนี้นะครับการใช้งานนะครับ เวลาไปขับนะครับ บางคนเอาไปขับสี่คูณสี่นะครับเซตสี่คูณสี่ควรจะเอาช่องหนึ่งขับเบสช่องสองขับกลาง ช่องสามขับเบสช่องสี่ขับกลางนะครับ ให้สลับกันนะครับเบสกลางเบสกลางเนาะนะครับอย่าไปนักเบสฟังนี่เบสฟังนี่กลางนะครับหม้อแปลงมันจะจ่ายไฟให้บ่เสมอกันนะครับ การใช้งานกับสีบ่เต็มประสิทธิภาพปานใดนะครับบ่ว่าสิเป็นรุ่นน้อยอ่ารุ่นสีทองรุ่นสีฟ้านะครับสีสีฟ้าก็ใช้ดีสีทองก็ใช้ดีนะครับ ดีทุกรุ่นนะครับอ่าเพราะว่ามูนี่เนี่ยเป็นล้วนแต่ผ่านการคัดสรรมาแล้วนะครับ แล้วก็การตอบรับจากลูกค้านะครับ จริงๆเขาขายทั้งร้านขายมาตั้งแต่มาตินออกมาที่แรกนะครับ ตั้งแต่อ่าสองสามปีก่อนนะครับอ่ามาตินเนี่ยเอามาขายสองสามปีก่อนนะครับ เมื่อก่อนที่เป็นคาปาสีดำก็มีแล้วก็รุ่นสีฟ้าสีหยังเนี่ยนะครับ มีหลายอันนะครับ หลายอันหลายแบบนะครับอ่าตอนนี้ก็คือการตอบรับลูกค้านะครับ แล้วก็การใช้งาน ขายมาบ่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยแท่นนะครับสี่ห้าร้อยแท่น มี feedback กลับมาอยู่แค่สามแท่นนะครับ แท่นหนึ่งก็คือลูกค้าไฟไม่พอแล้วก็ไปอัดเสียงขึ้นเยอะ อีกแท่นหนึ่งลูกค้าไปคอมสายลำโพงสองบวกสองลบนำแล้วก็อีกแท่นหนึ่งลูกค้าไปใส่เครื่องปั่นนะครับ แล้วก็ไปเฮ็ดจังไดบุเปิดสวิตช์ขึ้นมาแล้วไฟเหลี่ยมมาบแล้วก็หายนะครับ แค่นั้นนะครับมีสามสามแท่นนะครับ ตั้งแต่ขายมานี่หลายหลายหลายตัวแล้วนะครับ เป็นสองสามสามสี่ร้อยตัวแล้วนะครับนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ สอบถามเอาข้อมูลรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ดูตามคลิปต่างๆนะครับ ที่ทางร้านนะครับนำเสนอให้กับพี่น้องปองไปนะครับบ่ว่าจะเป็นในด้านของความรู้และก็ในเรื่องของรูปลักษณ์ต่างๆนะครับ เอาให้พี่น้องปองไปเขาได้เบิ่งนะครับ ตัวนี้สีทองนี่ก็งามนะครับ ตัวนี้งามแล้วก็ใช้งานได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็น สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ก็กล่องจะใหญ่จะยาวกว่านะครับ แล้วก็ความแห้งนี่นะคิดว่าน่าสิแห้งกว่านะครับ เพราะว่าโดยหม้อแปลงที่เต็มแล้วก็เส้นลวดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นคาปาสองสั้นนะครับ คาปานี้อาจจะบ่มีผลปานใดเพราะว่าตัวนี้สองลูกรวมกันแล้วน่าสิได้ตัวนี้ลูกหนึงนะครับ อันนี้บ่น่าสิเกินกันหลายนะครับ แต่ว่าในเรื่องเล่าของหม้อแปลงการจ่ายไฟน่าจะดีกว่าเนาะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับ ว่าสิตัดสินแบบใดแล้วก็มาลองเบิ่งได้นะครับอยู่ร้านนี้อ่าสามารถที่จะมาลองมาแน่นได้นะครับ เพราะว่าเฮาต่อไว้ให้ต่อระบบไว้ให้ลองได้นะครับ มามาฟังเสียงเบิ่งว่าอิ่มหรือบ่อิ่มจังซี่เนาะนะครับ หลายคนเพิ่นมาลองเองก็มักก็ยกไปนะครับ ขายดีนะครับ ขายดีสำหรับ ขายดีนะครับสำหรับมาตินเบิ่งที่ล่ะ คอยเอามาวางต้นก็ว่าเป็นต้นเดือนว่างปลายเดือนว่างหันนะครับก็เหลืออยู่ยังละบ่หลายนะครับกำลังสั่งเข้ามาอยู่นะฮะสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับทางเฟซบุ๊กก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามหรือว่าพี่น้องทาง YouTube นะครับสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาทางเบอร์ศูนย์ แปด ห้าครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองแล้วก็ห้าห้านะครับศูนย์ แปด ห้าครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองแล้วก็ห้าห้าที่ร้านบันเทิงซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ อัน โอกาสดีเด้นะครับสิได้มาเปิดให้กันเบิ่งสินะครับปกติบ่เปิดให้เบิ่งเด้เพราะแพงพอปานกันกับเบิ่งเมียพุ่นละ <laughs> นะครับบ่มีผู้ใดเขามาเปิดให้เบิ่งสิเด้นะครับอันนี้พาพี่น้องปองไปเฮาได้เบิ่งเนาะครับสำหรับแอมมาตินนะครับแอมมาติน สั่งซื้อแล้วก็สอบถามเบิ่งได้นะครับ นะครับแอม แอมมาตินนะครับอ่าบ่ว่าสิเป็นรุ่น สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ สี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือว่าจะเป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็รุ่นสีทองสีฟ้านะครับเอาโอเคครับสนใจทักเข้ามานะครับแล้วก็สอบถามแอดไลน์เข้ามาสอบถามเบิ่งได้นะครับในเรื่องเล่าของแอมเนาะนะครับมื้อนี้ พาพี่น้องมองไปได้ชมอย่างเต็มอิ่มแล้วเนาะ หากว่าสนใจตัวใดก็จังค่อยทักเข้ามานะครับมีแหลกขายบ่ครับเอ้า มาบัดที่นี่ สมมาติดแล้วมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้จังหน่อย มาเบิ่งอันนี้จังหน่อยบัดนี้ ตัวนี้เป็น อ่าทาง ฮัลโหลเสียงมาไป เสียงหายนะครับเมื่อกี้เสียงหายนะครับอันนี้นะครับ ไม่เหมือนทาน <laughs> ไม่หมดทานนะครับถอดก่อนนะครับไม่หมดทาน มาไป เสียงมาแล้ว มาหรือยัง มาแล้ว นี่นะครับปานอับดุล นะครับตัวนี้ขายอยู่ หนึ่งพันแปด ร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่วนแหลกตัวนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทปลั๊กไฟเจ็ดร้อยบาทครับปลั๊กไฟเจ็ดร้อยบาทนะครับของคมสันอย่างดีปลั๊กไฟเจ็ดร้อยบาท ส่วนทาดา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบคอร์ส หนึ่งพัน บาทนะครับ แบบดีเลยนะครับแบบดีเลย นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับกับสินค้ามื้อนี้เนาะนะครับแล้วก็พาพี่น้องป้องปายได้เบิ่งอ่าหลักๆก็คือพาเบิ่งตัวนี้นะครับพาเบิ่งในส่วนของมาตินนะครับมาตินสี่ ชาแนล นะครับอ่าผู้คนกำลังสนใจนะครับสิซื้อใส่สงกรานต์กำลังตัดสินใจอยู่ว่าสิเอาแบบใดกะมาสอบถามมาเบิ่งได้นะครับมาลองเบิ่งได้นะครับมาลองเบิ่งได้อยู่ร้านบันเทิงซาวนี่แหละเนาะนะครับ นะครับศูนย์ แปด ห้าครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองแล้วก็ห้าห้านะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามแหลกกี่ยูครับแหลกหกยูสิบสองนิ้วนะครับผู้กำลังฮอตมาเนาะนะครับอันพอดีทานไม่มันเหมือดนะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับโอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกการรับชมนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม